นี่ก็
น้องชาย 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 เล่นของเล่นน้องชาย เล่นของเล่น ลูกอ่ะไปเล่นของเล่นนะ แม่ เดี๋ยวให้รถ นี่ของเล่น เอาเล่นรถผมชอบ แม่ครับขอของ ก็ขอนะไปเล่นนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ แม่ใจดีที่สุด ไม่นะ ดีใจสุดๆเลยบาร์บี้
เพิ่ม
เล่นตัวนี้ก็แล้วกัน
วิดีโอ ผมว่า
ลูกเล่นเสร็จแล้วก็เก็บด้วยนะ
มันเป็นเราเป็นคนบ้านอื่นนั่น มัน
แม่ดูแลลูกอยู่
นี่ห้า 12มั้ง
น้องไม่ทำแล้วของเล่น
โอ้คนบ้านมันคนนั้น
เล่นกับพี่ก็แล้วกันไม่พอ
อยู่เกาะล้าน พวกฝรั่งมาอยู่บ้านนี้แม่
มีแต่อันแบบ
เนี่ย
เพราะว่าช่วงเศรษฐกิจดีๆเขาปิดเกาะล้าน
อันนี้ก็แล้วกัน
โอ้ตอนนั้นเนาะ
เขาไม่ปิดหรอกแต่ว่ามัน
หุ่นยนต์ผมโมเล่นหุ่นยนต์
มาทำงานไม่ได้มาแขกไม่มีเนาะ
10 บาท
หุ่นยนต์ยักษ์
ประชุมแล้วเพิ่นไปดูทองไป
แค่หุ่นยนต์ยักษ์ของพี่ของผม
จ้า
คิด
ไปดูทองตามชายหาดมันจะได้ดี
น้อยอย่างหากันเลย
ฮ่าฮ่า ขอเล่นด้วยสิครับพี่
ไปดูทองก็ได้มาที่ละหลายบาทเขาดูแลคนไปขายของนักท่องเที่ยวมันไปเล่นน้ำได้นะ
พี่ครับผมขอเล่นด้วยได้เลยน้อง
โอ้มันเรียนนะ
ได้เลย
อยู่นี่ดี ทองที่ก็ได้บาท
ต้องเล่นกับพี่นะพี่สนุกสนุก
ขึ้นหมดเนาะในชายหาดเนาะ
อ๋อเนี่ยไปอยู่เนี่ยไปอยู่นานเนาะ
เป็นน้องรักกันนะพี่
กลับมาอยู่นานอันนี้ช่วงเป็นโควิดเลยกลับมาอยู่บ้านเอง
แม่ขออันนี้ไปก่อน
เศรษฐกิจไม่ดีเลยตอนนั้น
มันไม่มีแขกนั่น บอกฝรั่งไม่ได้เที่ยว
ตั้งแต่ตอนนี้เริ่มมีเลย
เดี๋ยวแม่ขอไป นอนนั่งในบ้านก่อน
ก็
ใครอยากไปเที่ยวกับแม่ยกมือ
พอมัน
ผมครับผมครับ น้องอยากไปกับน้องด้วย ใครจะพาน้องไปซื้อของ ลูกไปซื้อของ
ใช่ใช่เขาแล้ว
น้องไปซื้อของกันเถอะครับ โอเคชูก้าปะ ได้เลยครับพี่ไอชา ครับ ครับ โอ้ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่จะซื้อของให้
โอ้
น้องสนุก ปล่อยน้อง แม่ครับ ดูการ์ตูน แล้วแม่เราแม่อยู่ แม่ครับแม่ค่ะ แม่ค่ะ โอเคได้ ท่านี้เลย น้องอยากฟังไม่ได้ ไปไหนไปไหนไปไหน ได้ของเล่นดีกว่า แม่อ่ะนอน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 
เอ้ยฉัน ไปแล้ววะ
อยากเปิดอะไรทำอะไรดีนะไม่มีอะไรทำ ไป เอามือไปแย่อะไรดีไม่มีอะไรอยากเล่นเลย ผมจะเอามือไปแย่อันนี้ ตก แม่
มันก็กินยากันแล้ว
ใจเห็นกระดูกเรียน
มันก็ไม่มีสมาธิแล้ว
มากินมั่งนั่งได้นอนได้แล้ว
สติสมาธิ
แม่ครับแม่ครับ
ตลาดข้างนอก
น้อยอ่ะ อะไรลูกเป็นไร แม่ครับ โอ้ไม่เป็นไรนะลูกมา เจ็บไหมน้องจับไหมเจ็บไหมลูก แม่ครับผมเจ็บอ่ะแม่ พี่ดูแลน้องด้วย
ครับ
เห็นน้องเป็นไรไหมเนี่ย ดูน้องเป็นไร ครอบ พวกกันเป็นไรเหรอแม่ครับ เดี๋ยวแม่ให้ ของเล่น เขา เอาอะไรเอาอะไรจะเอาอะไรจะเอาปืนอยากได้ปืนเหรอ แม่ไม่มีปืนของเล่นนะแม่จะซื้อปืนไม่ได้ แม่ครับผมอยากได้รถของเล่นใช่ไหมแม่ไม่ซื้อไม่มี แม่ครับแม่ น้อง พี่ พี่ แม่นอนแม่ ไม่ร้องไม่ร้องนะลูก ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง หนู น้องยังไม่รู้เรื่องน้องยังแค่อายุประมาณ น้องยัง3 ขวบ หนู จะ7หนู10หนูน่า9 ขวบ แม่คะ
แล้วผู้เฒ่า
แม่รักหนูไม่เท่ากัน ยิ่งแม่ยังเอาน้องอยู่เลย แม่เป็นยาย แม่เป็นค่ะ แม่คะ
ตรงห้องมันเกิดที่พอ2 ปีแล้วเด้ สองปีเนาะ 2 ปีโอ้
แล้วแม่ต้องอุ้มน้องให้ได้ แม่คะแม่ ไม่ร้องไม่ร้อง น้องง่วงนอนตอนน้องอาจจะง่วงนอนก็ได้เอาขวดนมให้น้องให้เอาขวดนมให้น้องได้บ้าง แม่ดูสิ น้องร้องทำไม แค่ดูน้องสักก่อน แม่ฝากติดตามแม่อีก มีวิธีได้ ขวดนมแล้วน้องจะหยุดร้อง แม่ครับ ไม่ร้องไม่ร้อง มาลูกมานะ นะ แม่ค่ะ ดิน นี่ดูแลน้อง แม่เดี๋ยวนะน้องนะอ่ะ พี่ครับ พี่ครับ ทะเลาะกันไม่ได้นะ พาน้องดูการ์ตูนสไปเดอร์แมนอะ สนุกไม่ร้องไม่ร้อง อย่าร้องไห้ มาเดี๋ยวพี่เปิดการ์ตูนให้ดูเอาไหมเอาคะ ไปดูการ์ตูนเรื่องอะไร อยากดูสไปเดอร์แมน อยากดูกัปตันอเมริกาอยากดูสไปเดอร์แมน น้องอยากดูสไปเดอร์แมนใช่ไหม พี่เปิดสไปเดอร์แมนให้ดู ไปดูลูกดีกว่า ลูกดูการ์ตูน แม่หนูเปิดสไปเดอร์แมนให้น้องดูด้วย ไม่สนุกจังเลย พี่เสร็จแล้วแล้วน้องก็นอนแล้วแต่น้องก็นอนน้องก็จะนอนแล้ว ลูกก็นอนน้องก็นอน น้องก็นอนน้องก็นอน น้องหลับยัง น่าจะนอนแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาล่างๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย ดูแลน้องก่อน หลับแล้วนี่นา หยกดูแลน้อง